คุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวดีๆ โดยผ่านกบ Channel กับรายการคุยสบายสบายสไตล์คุณกบนะครับ ซึ่งพี่กบวันนี้มีเรื่องเด็ดมาฝากกันนะครับ ห้ามพลาดทุกประการไม่รอแล้วครับ ไปติดตามกันดีกว่าครับ
ความจริงมีหนึ่งเดียวเนี่ย มันเป็นนิวตันฟิสิกส์ เนี่ยมันยุคควอนตัมแล้วพี่ผมจะยกตัวอย่างว่าทำไมผมพูดคำนี้ ความจริงเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย เราก็บอกว่าความจริงเป็นหนึ่งเดียว ใช่ แสงเป็นพลังงานหรือเป็นอนุภาค เดี๋ยวนี้ตอบได้ ว่ามันเป็นทั้งสองสถานะ ถูกป่ะ เพราะมันหนึ่งเดียวได้ไงอ่ะ ไม่ใช่มันอยู่สถานะไหนในเวลาไหนต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการที่เราต้องปรับตัว ผมจะบอกให้ฟังนะ พวกที่หลายๆคนที่บอกโอ้ยจบเคล็อกมาเรียนกับคอตเลอร์มาผมได้ไปสอนคอตเลอร์มั้ง ทำไมรู้ไหมมีทีผมขำๆผมได้ไปเรียนที่เคล็อกผมก็บอกเฮ้ยครูเดี๋ยวจะไปสอนคอตเลอร์เว้ยแล้วสอนอะไรสอน marketing แผนใหม่ เฮ้ยคอตเลอร์ก็เป็นเจ้า marketing นะโอ้ยแม่งเด็กๆคอตเลอร์อะเด็กๆยังไงวะนี่กู marketing แผนใหม่เว้ย marketing ไงบอกให้ซื้อไม่ซื้อตบเพื่อนผมบอกเฮ้ยมันมีที่ไหนในโลกมีดิ marketing แผนเนี่ยบอกให้ซื้อไม่ซื้อตบเนี่ยมีแน่นอนถ้าไม่มีเนี่ยพี่แอลจะขายบัตรมวยการกุศลได้เหรอเราจะขายสลากกาชาดได้เหรอ เราจะขายอะไรได้เหรอไอ้พวกนี้การตัดสินใจเรื่องการซื้อของเนี่ย มันไม่ใช่มิติเดียวเหมือนกับที่บอกว่าความจริงมีหนึ่งเดียว มันมีอีกหลายๆมิติถ้าเราไม่คิดจะปรับตัว ที่คุณถามผมว่าถ้าทรัมป์มาปรับตัวไงโหมันจะปรับตัวไงมันก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ปัญหาอยู่ที่เราอยู่กับปัจจุบันหรือเราอยู่กับอดีตหรือเราละเมอเพ้อพกอยู่กับอนาคต เราไม่อยู่กับปัจจุบัน เราต้องอยู่กับปัจจุบันทุกขณะจิต ผมยกตัวอย่างได้ชัดเจนเลยเนี่ยอย่างเรื่องที่เมื่อกี้ผมยกไปเนี่ยว่าถ้าการตัดสินใจซื้อมันมาจาก 4P 4P นั้นเด็กๆ3 ขวบ success ไม่ได้มาจาก one element แน่นอนผมยกตัวอย่างเรื่องสมัยก่อนที่เรามาเพ้อเจ้อเรื่อง 4.0 โอ้ยพูดจังเลย 4.0 4.0 4.0 แต่ออกมาแล้วกลายเป็น 0.4 เพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะเรามองไม่ครบถ้วนเราเปิดตำราออกมาแล้วก็มาพูดพูดพูดกันแล้วฟังให้ดูหล่อดูดี แต่ถ้าผมไม่ทำ 4.0 ตอนนั้นนะผมจะให้กระทรวงการคลังนี่แหละ กรมสรรพากรนี่แหละ เจรจากับผู้ผลิตโทรศัพท์ที่มันสามารถเล่นพวกนี้ได้เนี่ยเล่นเขาเรียก สมาร์ทโฟนได้เนี่ยว่ารุ่นไหนที่ตกรุ่นแล้วขายอืดขายช้าเนี่ยเอามาตีราคาใช้หนี้ เป็นชำระหนี้ภาษีกลางปีกับกรมสรรพากรเพราะว่าเขาไม่ต้องใช้เงินสด เขาสินค้ามาตีเลยกับสรรพากรกรมสรรพากรนี่ก็เอาไปให้กระทรวงศึกษากระทรวงศึกษาเนี่ยให้เด็กม.4 5 6 เรียนรู้หัดการใช้พวกนี้แล้วสอบแต่ไม่ให้สอบเด็กนะ ให้เด็กสอบให้เด็กทำเป็นได้แน่ใจแล้วให้เด็กกลับไปสอนพ่อแม่ กลับไปสอนพ่อแม่เสร็จพ่อแม่เล่นเป็น อีกหน่อยคนก็ซื้อโทรศัพท์มาเล่นกันเยอะแยะก็เก็บภาษีได้อยู่ดีก็เอาเงินภาษีน่ะไปใช้คืนให้แก่ ไอ้กรมสรรพากร กับไอ้กระทรวงศึกษามาใช้หนี้ มันต้องคิดเป็น เพราะฉะนั้น 4.0 ที่เราเกิดช้าเนี่ย เพราะตาสีตาสาเยมีเยมาไม่รู้จักว่าอะไรคือ 4.0 ก็ยังท่องบนแบบความจริงมีหนึ่งเดียวเหมือน ผู้แก่ชราอะไรทั้งหลายใช่ไหม เราต้องเป็นคนรุ่นใหม่แล้วผมแก่ก็จริงนะแต่แก่ที่ตัวเลข แต่จิตใจยัง at heart ยัง at heart ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากเลยว่าถ้าคุณคิดว่าเรื่องปรับตัว ในการปรับตัวเนี่ยคุณต้องอยู่กับปัจจุบัน ผมอยากฝากให้ทุกคนได้เข้าใจถามว่า รู้หรือไม่ปัจจุบันอยู่ที่ไหน ต้องพยายามเรียนรู้กันนะผมอยากแนะนำนะถ้าสมมุตินะว่าผมมีอำนาจวาสนาได้นี่นะ ผมอยากให้กระทรวง ที่คุมเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยศาสนาไหนก็ได้ พุทธอิสลามมุสลิมดีหมดหรือคริสต์ก็ดีหมด ให้เขาเข้าไปบ่มเพาะในจุดดีของศาสนาศาสนาสอนให้คนดีหมดแต่คนที่เอาศาสนาไปบิดเบือนต่างหากที่มันไม่ดี บ่มเพาะแล้วคนเหล่านั้นน่ะมาสร้างความนิ่งของจิต ที่ผมไม่ได้ก็บ่มเพาะอยู่นะเดี๋ยวมันไปปลูกฝังทำไมบ่มความนิ่งของจิตพอจิตเป็นนิ่งเนี่ยแล้วเนี่ยนะเขาจะมีสมาธิแล้วเขาจะนั่น ทางคริสต์ก็มีนะ อิสลามก็มีนะ สิ่งเหล่านี้มันมีหลายศาสนาไปลองไปดูแล้วกัน แต่ผมเนี่ยพุทธผมก็รู้ว่าถ้าจิตนิ่งแล้วปัญญามันจะเกิด แวบวาบวาบวาบใช่ไหมที่เราชอบพูดกันมันจะเกิดแล้วมันจะได้ประโยชน์แก้ไขปัญหาเรื่อง ภาษีทรัมป์เนี่ยใช้วาบเอา เด็กๆ อย่าไปตื่นเต้นกับมันมาก ใช่ไหมที่ไปเร่งรัฐบาลให้มาทำเป็นไงล่ะ หน้าแตกหมอไม่รับเยอะไปตั้งเยอะ แล้วเรากลับมาดูว่ารัฐบาลควรทำอะไรดีกว่า คุยกับพี่มีทางออก
กำลังสนุกเลยครับ แต่เอาเป็นว่าพี่กบเขาบอกว่าต้องไปฟังคลิปต่อไปนะครับ อดใจรอนิดนึง แล้วพบกันครับ กับคุยสบายสบายสไตล์คุณกบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และรบกวนแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพราะทีมงานพร้อมทั้งพี่กบจะได้มีกำลังใจในการแบ่งปันเรื่องดีๆ กับคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ